ข้าวเหนียว
อืม
ไปเดินตลาดตอนเช้า ตีห้าแล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยนะ มัด เขามัดมาอย่างแน่นหนา อันนี้จะแบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้า เอาอะไรก่อนเดียว อะไรก่อน ดูอะไรอันนี้นี่ เหนียวสังขยา แล้วก็โอ้ยอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหน้าหน้ากุ้งปะ
อืมหน้ากุ้ง
ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวหน้าปลา
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวเรื่องหน้าปลา
นี่ เหนียวเหลืองหน้าปลาแล้วก็อันนี้
นี่ ข้าว
เหนียวดำหน้าหน้าอะไร
ข้าวเหนียวดำ หน้ามะพร้าววะมะพร้าว
หน้ามะพร้าวเหนียวดำหน้ามะพร้าวอ่าแล้วก็ที่ชอบก็คือ
อืม
เด็กๆเลยไม่ค่อยแบบได้กินตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ไม่ค่อยเห็นอันนี้เป็น
ก๋วยเตี๋ยวผัด
ก๋วยเตี๋ยวผัดแต่มันห่อแบบน่ารักจุ๋มจิ๋มมากนี่
ห่อละกี่ตังค์
ห่อละห้าบาท
อืม
ห่อละห้าบาทแต่ก็บางทีกินกินแบบว่าสองคำหมดอะไรเงี้ยแต่มันน่ารักอ่ะมีเส้น มีมีเส้นใหญ่แล้วก็มีเส้นหมี่
เส้นหมี่
มันไม่ได้เส้นใหญ่มากนะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่อีกอันนึงคืออะไร อืม
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง นี่ให้ดูขนาดนะครับหน้า
อะไร ข้าวเหนียวย่าง
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวย่างห่อละห้าบาทเนี่ย เนี่ยซื้อมาเนี่ยเนี่ย ดูดิ อืม กินกินกี่คนหมด หมายถึงว่า เดี๋ยวเอาคราวนี้จะเริ่มก่อนอยากกินข้าวเหนียวปิ้ง เห็นไหม อยากกินข้าวเหนียวปิ้งก่อน ไป กินข้าวเหนียวปิ้ง คือ ถึงห่อจะเล็กน่ารักแต่ก็แต่ก็ คือมันกินแล้วมันได้อารมณ์ ว่า มันน่ารักจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มอ่ะ นี่ ไส้มันไส้มัน อืมอืม อืมอร่อยอะหอม
ร่อย มันร่อย
อืม อืม อืมเหรอ แต่ก็ก๋วยเตี๋ยวผัด โซยอัน อืม อืมเส้นใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กิน นานละเส้นใหญ่ อ๋อ ขอผักออกหน่อยนึง เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักมากเท่าไหร่ <laughs> อืม เวลากินน่ะตอนเด็กๆก็กินไงใส่ปากไปอย่างเงี้ย อืมอืมอืม อร่อยอ่ะ อืม อืม ขอบคุณมาก